ครับ จากชาวคณะชาวเมียนมานะครับ เป็นองค์กฐินองค์รองในวันนี้นะครับ ท่านได้นำกองกฐินของท่านได้พร้อมชาวเมียนมานั้นได้มาร่วมบุญกุศลกับทางวัดตาลเดี่ยวในวันนี้ครับขอเรียนเชิญเลยนะครับครับขอเรียนเชิญขึ้นมาด้านบนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะ โยนหน้าที่ให้คุณอูหรือคุณภูมิน ได้เป็นโฆษกพิธีกรตรงนี้เป็นลำดับต่อไป ผมก็จะทำหน้าที่จำหน่ายพระไตรหรือว่าต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้นะครับ จะขอโยนหน้าที่ให้ตรงนี้ให้คุณอูเป็นผู้ประชาสัมพันธ์ในบุญกฐินในครั้งนี้ครับขอเรียนเชิญครับคุณอูครับ
ครับก็ขอขอบคุณท่าน คณะกรรมการนะก็ นะครับ ก็เชื้อเชิญเจริญศรัทธานะวันนี้เป็นวันนะครับวันที่3พฤศจิกาเมื่อคืนนะครับทาง วัดของเราได้สวดนะเจริญพระพุทธมนต์นะครับเป็นฉลององค์กฐินนะครับ คุณแม่อาลีนางสาวอาลีเนาะนางจำเรืองชินวงศ์นะครับได้ทำบุญบริจาคไปเรียบร้อยแล้วเนาะใส่ในตู้บริจาคแล้วนะครับนำผ้าไตรเนาะไตรละ500 บาทนะครับเชื้อเชิญเจริญศรัทธาทุกคนที่ได้มาร่วมทำบุญกับทางวัดตาลเดี่ยวของเราวันนี้ซึ่งเป็นวันที่ทอดกฐิน1 ปีมีแค่ครั้งหนึ่งนะคุณพ่อคุณแม่เนาะผ้าไตรบริวารกฐินไตรละ500 บาทนะครับนะก็เชื้อเชิญเจริญศรัทธาตอนนี้นะทางคุณแม่นะ คุณเย็นนะครับนะได้นำชาวเมียนมานะครับเป็นประธานรองกฐินรองใช่ไหมครับได้ขึ้นมาที่ศาลาของเราก็ขออนุโมทนาบุญนะกองกฐินของเรามีถังกฐินของเราเราสามารถมาร่วมด้วยช่วยกันนะกองละ999 บาทหรือคุณพ่อคุณแม่ที่อยากทำบุญนะครับตามจุดต่างๆก็มีการปักต้นนะครับนะผ้าป่าและก็เป็นนะครับธงนะครับ รายต่างๆสวยๆทางวัดของเราก็มีให้เราได้ร่วมทำบุญนะครับกำหนดการคร่าวๆนะตอนช่วงเช้าเราทำบุญนะตักบาตรนะครับถวายพระทหารเช้าของพระภิกษุสงฆ์แล้วนะครับเวลา 11 โมงก็คือเหมือนฉันเพลเนาะก็คือถวายพระทหารเพลเราจะแห่กองกฐินของเรานะกองกฐินของเราองค์กฐินเรานะรอบพระอุโบสถนะรอบโบสถ์ของเราในเวลานะเที่ยงตรงว่าอย่างนั้นเนาะทางคณะกรรมการ นะครับ 10:30 เหรอครับอ๋อในกำหนดการ 10:30 นะหลวงพ่อบอกแต่ผมดูในกำหนดการตรงนั้น 10:30 แห่ใช่ไหมครับ ท่านผู้ช่วยรุนครับก็ขอเชิญเจริญศรัทธานะครับใครอยากจะซื้อนะครับนะ อ๋อครับเชื้อเชิญเจริญศรัทธานะครับขอขอบคุณท่านเจ้าภาพโรงทานในวันที่3พฤศจิกายนตั้งแต่เวลา8 นาฬิกานะครับร่วมบุญกฐินที่ศาลาการเปรียญนวัดตาลเดี่ยวเวลาเที่ยงนะครับเวลา10 โมงกว่าๆนิดๆเราจะได้แห่องค์กฐินรอบอุโบสถของเรานะคุณต้อยผู้จัดการตลาดตาลทองนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เป็นเจ้าภาพโรงทานเรานะครับนะเบรี่คลินิกนะเกี๊ยวหมูเด้งนะโรงทานท่านที่3ครอบครัวกองสุวรรณน้ำหวานและบวกน้ำเครื่องดื่มนะครับนะนางราตรีบัวทองเฉาก๊วยนมสดนะครับนะป๋าต๋องนะครับนางสาววารีชูเมืองขนมจีนนะครับก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพเป็นโรงทานก็ขอขอบคุณคุณพระสิทธิ์นะแก้วศรีร้านกระจกลาบข้าวเหนียวส้มตำขนมหวานนะห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคทวีนะศักดิ์ทรัพย์นะครับนะรุ่งเรืองขนส่งลูกชิ้นทอดน้ำดื่มอสมหมู่2ขนมและบวกน้ำผลไม้นะแม่สนิทอ้นจันทร์ลาบหมูข้าวเหนียวนะคุณวรรณาคุณจิรวรรณอ้นจันทร์คุณธนิฐาเครื่องดื่มคุณสมศักดิ์คุณเนติพงศ์อ้นจันทร์คุณก้องภพไอติมน้ำส้มเกร็ดหิมะนะครับหจก.อภิสิทธิ์เจริญทรัพย์เครื่องดื่มนะนางพเยาอ่อนโคกศูนย์ขนมตาลนะร้านวัสดุตาลเดียวนะครับนะ ผู้ใหญ่อ้อเสียโอ๊ตถูกดีไอศครีมนางจำนงเข็มทิศนะคือเจ้าภาพนางกันเดือนกันจพรบุตรดงข้าวเหนียวไก่ทอดโรงวิทย์ตาลทองขนมครกนะครับนะท่านเจ้าภาพต่างๆนะครับร้านค้าป้าแจ๋วข้าวเหนียวส้มตำนะบริษัท PS Family จำกัดลูกหลานพ่อพิษ นินพรน้ำหวานผลไม้ไส้กรอกนะครับขอพื้นที่นะครับทอดไส้กรอกด้วย นะครับ